สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ มารีวิวว่าวนกครับ นกปักใต้ครับสูตร150เซนครับ ไม้ปีกนี่ยาว150เซนครับ ส่วนนี่ไม้อกก็ ช่วงนี้ครับลงมานี้ 40 เซนครับ ตรงนี้ลงมา 40 ครับ ขึ้นบนหัวนี่ก็ 40 ครับ แล้วยาว 120 ครับ แบ่งเป็น 40 เซนครับ ช่วงนี้ 40 ตรงนี้ 40 ครับ ส่วนไม้หางนี่ 75 เซนครับ ถึงกล้องไม้ปีกนี้ครับ สูตรนี้จะขึ้นหายครับ สูตรนี้ทำคำนวณไว้ใส่แหกด้วยครับ นี่ครับ เป็นว่าวนกปักษ์ใต้ครับ นี่ก็ทำตรงไอพีครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทดสอบดีครับ เพราะว่าฝนเพิ่งจะแรงครับ เดี๋ยวมีลมก็ทดสอบให้ชมครับ นี่ครับ ปีกมันจะโค้งๆแบบนี้ครับ ว่าวนกปักษ์ใต้ครับ นี่ครับ จะขึ้นหายครับ นี่ครับ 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 ช่วงชั่งน้ำหนักปีกก็จับแบบนี้ครับ นี่ครับ ต้องทำแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ นี่ครับ เชือกไว้ให้มันนั่นนะ น้ำหนักจะอยู่ปลายหางครับ เราจะพอเราใส่ ในกวาวมันจะพอดีครับ หางมันจะไว้แบบนี้ครับ แต่กวาวอยู่แบบนี้ครับ ขอบคุณตามที่ติดตามครับ นี่เป็นว่าวนกปักษ์ใต้ อีกหนึ่งสูตรครับ ไปทำกันได้ครับ รายละเอียดก็มาได้ครับ นี่ครับ ว่าวนกปักษ์ใต้ครับ ขอบคุณมากตามที่ติดตามครับ